ไม่ต้องสวัสดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่ค่ะ เป็นบ้านดินที่สร้างมาแล้ว 16 ปี มี2ชั้นนะคะ ห้องนี้เป็นห้องพระชอบนั่งอยู่เงียบๆนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นตรงนี้ห้องหนึ่งนะคะ และข้างบน เป็นห้องนอนแล้วก็ระเบียงนะคะ แล้วก็ บ้านนี้ตั้งใจสร้างให้มันสวย แต่ก็แล้วก็มีคนมาดูเยอะเลยสมัยก่อนมีทัวร์เกาหลีทัวร์จีนมาลงนะคะ เพราะว่า คุณโจน จันใดเขาบอกคนให้มาดูบ้านสวยงามที่บ้านดิน คือตั้งใจทำบ้านที่คนชนชั้นกลาง ทำได้ แล้วก็ทำให้มันสวย เพราะว่าบ้านดินมันถูกมองว่ามันถูกมันสำหรับคนชาวบ้านนะคะ แล้วก็ เวลาคนเดินมาดูบ้านนี้ เขาก็จะมีคำถาม3คำถาม คำถามแรก สร้างยากไหม พี่บอกไม่ยากเลยง่ายมาก2แพงไหมไม่แพง ถูกกว่าบ้านทั่วไปโอ้หลายเท่าเนาะ แล้วก็อันที่3เขาบอกว่าสกปรกไหมบอกไม่สกปรกเลยยังสวยงามแล้วก็กวาดบ้านเหมือนเรากวาดบ้านอิฐบ้านปูนทุกวันแต่เป็นบ้านที่ทุกคนชอบเวลาเข้ามาเขาบอกนอกจากสวยไม่พอเขาจะบอกมันเย็นและบ้านนี้จะเย็นกว่าบ้านแม่ซึ่งบ้านไม้เนี่ย3 ถึง 4 องศาเพราะนั้นเหมาะกับเมืองไทยมากนะคะแล้วผู้หญิงทุกเพศทุกวัยทำได้หมดเลย บ้านนี้นะคะ ทุกคนฟังแล้วจะตกใจนะ ชั้นล่างเนี่ยมีจริงๆแล้วมันมีประมาณ 3-4 ห้อง แล้วก็สร้างด้วยอิฐ2ชั้นเขาเรียก double brick นะไหม แต่ว่าใช้เวลาสร้างด้วยผู้หญิง8คน2อาทิตย์เสร็จแล้วข้างล่างแล้วตอนที่มันเสร็จนี่ตื่นเต้นมากไม่น่าเชื่อไม่เคยคิดในชีวิตอะไรบ้าน ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็สร้างด้วยมือไม่ได้ยินเสียงไฟฟ้าเครื่องจักรอะไรเลยสงบสนุกสนานน่ะสร้างในเวลา2อาทิตย์ด้วยผู้หญิง8คนนะคะแล้วก็ชั้นบนเป็นไม้เราก็จ้างญาติเขาทำงานนั่นเองเพราะนั้น ผู้หญิงทุกเพศทุกวัยตั้งแต่4ขวบจนถึง80 90สร้างได้เลยแล้วคุณจะมีความสุขว่า1มันเป็นการเขาเรียกอะไรค้นพบศักยภาพตัวเอง2บ้านนี้ออกแบบเองตอนออกแบบเอาแค่ฟางมาขึงว่ามันจะโค้งจะเว้าที่ไหนแล้วเอาปูนขาวโรยว่ามีกี่ห้องแค่นั้นแล้วก็ถามคนมีความรู้ จากพันๆว่าอันเนี้ย นะมันจะแข็งแรงมันจะทนได้กี่ปีเขาก็บอกทนเป็น100 ปีนี่อยู่มา16 ปีโอ้มีความสุขมากนะคะแล้วค้นพบศักยภาพก็คือกลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นนักออกแบบเพราะบ้านหลังนี้ออกแบบเองหมดเลย บ้านนี้เป็นหนึ่งใน 13 หลังนะคะที่ศูนย์ผู้หญิงเพื่อสันติภาพสร้างคือเจ้าที่เราสองคนเนี่ยกับจินเจอร์เราสร้างบ้านเราเองแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีชุมชนพันๆมาช่วยเราสร้างนะคะเมื่อปี 2004 หลังแรกคือหอนั่งสมาธิ จากนั้นเนี่ย เราก็โดนคำอวยพรก็คือเราสร้างไม่หยุดเลยนะคะเราสร้างบ้านหลังใหญ่บ้านดินหลังใหญ่ที่สุดตอนนั้นเนี่ย8 ห้องนอน2ชั้นซึ่งใช้เป็นที่พักของคนที่มาอบรมนะคะจากนั้นแล้วขยายไปอีกศูนย์หนึ่งคือศูนย์ที่เชียงดาว ก็สร้างด้วยบ้านดินเกือบหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้10 กว่าหลังแล้วค่ะนะคะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยประหยัด นะคะและเราทำงานกับคนรากหญ้าซึ่งหลายคนยากจนเนี่ยเพราะว่าสงครามนะคะเจอปัญหามากมายและส่วนใหญ่เราทำงานอบรมศักยภาพผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราก็ การทำบ้านเนี่ยมันทำให้เขาได้เห็นศักยภาพผู้หญิงรากหญ้าหลายคนเนี่ยไม่มีรายได้นะคะและไม่มีทักษะ เราสามารถจะฝึกทำบ้านดิน โดยไม่ ใช้เวลาเร็วมากนะคะ10 วัน 7 วันนะทำเป็นแล้วซึ่งมันตื่นเต้นมากและผู้หญิงรากหญ้าที่หลายคนที่มาเรียนกับเราหลายประเทศเนี่ยโอ้เขาค้นพบศักยภาพแล้วเขาตื่นเต้นมากสามารถทำได้จริง นะคะเพราะนั้น การ สร้างศักยภาพการนำผู้หญิงเนี่ยการสร้างบ้านดินเป็นส่วนหนึ่ง ของความตั้งใจของเราที่จะเอื้ออำนวยให้ผู้หญิงมีโอกาสได้เรียนรู้การสร้างบ้านดินทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพความสามารถของตัวเองและทั้งเป็นการช่วยเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้โดยเฉพาะผู้หญิงรากหญ้าหลายคนเขาทำงานเพื่อความเป็นธรรมเขามีความเหนื่อยล้าเขาหมดไฟนะคะเพราะว่าทำงานเรื่องความเป็นธรรมมันเป็นงานที่บางทีเนี่ย มันจะเจอการต่อต้านแล้วมันหมดพลังแต่พอเรามาสร้างบ้านเนี่ยเขาพบเพื่อน ที่ทำงานแนวเดียวกันพอเรามาสร้างบ้านแล้วมันเสร็จเนี่ยมันทำให้รู้สึกเรามีพลังนะคะมันเสร็จแล้วมันเห็นแล้วมันใช้งานได้จริงก็มันเป็นการเยียวยาฟื้นฟูพลังความสามารถของคนทำงานเพื่อสังคมไปด้วยค่ะ
สร้างบ้านหลังนี้ประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ เป็นเวิร์คชอปผู้หญิงสร้างบ้านนะคะ ชอบบ้านนี้มากนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนๆข้างในมันจะเย็นดี ถ้า มีหน้าหนาวอ่ะตอนกลางคืนข้างในมันก็จะอุ่นดีพอดีมากค่ะ แล้วก็มีวิวสวยค่ะ <laughs> อยู่ที่พันพันมานานแล้วก็ได้ทดลองหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเก็บเมล็ดพันธุ์หรือว่าบ้านดินนะคะ เราก็ค่อนข้างชอบที่จะทำบ้านดินก็เลย ได้ทำมาเยอะก็ประมาณ 10 ปีที่แล้วเรามาร่วมกับเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อนๆที่ทำ อบรมผู้หญิงนะคะชื่อ IWP แล้วก็ทำเวิร์กช็อปผู้หญิงสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านดิน ก็ปีนี้จะเป็นรอบที่ 13 เป็น เป็นหลังที่ 13 ที่เราได้สร้างด้วยกันนะคะ กับกลุ่มต่างๆ ที่มาร่วมกันสร้างนะคะ เราเห็นว่าเป็นกระบวนการที่มันสนุกมาก ได้สร้างบ้านด้วยกันได้ empower ทุกคน แล้วมันจะมี connection มันจะสร้างชุมชนได้ด้วยนะคะ ปีนี้เดี๋ยวเราจะสร้างอีกหลังหนึ่งที่นี่นะคะ ธันวาที่จะถึงปีนี้นะคะ เราจะสร้างบ้านตรงนี้ค่ะ ที่แม่แตงที่บ้านเราค่ะ ตอนนี้เราเตรียมคานไปแล้วนะคะ แล้วก็แค่รอฝนหยุดจะได้เริ่มทำอิฐกันนะคะ ยังมีที่ว่างนะคะ ถ้าใครอยากจะมาร่วมก็ติดต่อมาลงทะเบียนกับเราก็ได้นะคะ